สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องลำนำล่องนภาในตอนที่ 16 ถึงตอนที่ 18 นะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย ไม่มีทาง เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน หากว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับเจ้ายามที่ตาเฒ่านั่นออกมาจากการกักตัวฝึกฝนมีหวังได้ลากข้าเข้าไปรับทันสวรรค์พร้อมกับเขาแน่ เส้นทางสู่กุยชวีจะเปิดออกในทุกๆ 12 ปี สวีเฉินเจ้ายังอยู่เพียงแค่ขอบเขตกันลมปราณเพียงเท่านั้นเหตุใดไม่รออีกสัก 2-3 ปีกันล่ะ อาจารย์อาและอาจารย์นะให้อภัยข้าด้วยที่มารบกวนการฝึกตนอย่างสงบของท่าน วิชาบำเพ็ญตนของเพิงไหลมุ่งเน้นทำความเข้าใจหลักแห่งเต๋าพิจารณาสัจธรรมแห่งการเกิดดับเจริญและเสื่อมถอยของสรรพสิ่งยิ่งขอบเขตสูงขึ้นก็จะยิ่งเหนือล้ำกว่าคนในรุ่นเดียวกันแต่ในขณะที่ขอบเขตต่ำอยู่ทักษะการต่อสู้จริงหาได้เป็นเช่นนั้นไม่ เพราะเหตุนี้จึงจำเป็นต้องฝึกฝนทักษะในการป้องกันตนเองเพื่อเตรียมรับมือกับมหัตภัยฟ้าดินที่กำลังจะมาถึงหากอาจารย์ไม่ได้ปิดด่านบำเพ็ญตนคงจะเห็นด้วยกับความคิดนี้แน่นอน เลิกคิดเรื่องนี้ไปได้เลย ไม่ได้ ศิษย์พี่นำถุงสมบัติของท่านออกมาสิ หอศิษย์คนสุดท้ายของศิษย์พี่เรากำลังจะลงเขาไปฝึกประสบการณ์ท่านยังจะเก็บสมบัติล้ำค่ามากมายที่หล่อหลอมบนภูเขาฟางจ้านของท่านให้กินฝุ่นอยู่อีกเหรอแม้ว่าเขาอิ่งโจของข้าจะมีหมาแมวและต้นไม้ใบหญ้าก็ยังไม่ตระหนี่ถี่เหนียวถึงเพียงนั้นเลยนะ อาจารย์นะไม่จำเป็นต้อง อย่างไรก็ตามจุดมุ่งหมายของการเดินทางในครั้งนี้ก็คือกุยสวีศิษย์ที่ต่ำกว่าขอบเขตก่อกำเนิดจะต้องเดินทางกันเป็นกลุ่มเจ้าก็ไม่ใช่ข้อยกเว้นเช่นกันส่วนใครจะเป็นคนร่วมทางของเจ้าข้าจะเป็นคนกำหนดเองขอรับข้าต้องขออภัยที่สร้างปัญหาให้แก่อาจารย์นะ เหตุใด พวกเจ้าถึงได้ชักช้ากันเช่นนี้ ต้องขออภัยศิษย์พี่หญิงซือพวกเราเพิ่งจะไปสร้างตะเกียงวิญญาณให้ท่านอาจารย์อาน้อยสวีเฉินมา อ๋อท่านนี้คืออาจารย์อาน้อยคนสำคัญของภูเขาเผิงไหลของพวกเจ้าน่ะเหรอได้ยินมาว่าอาจารย์ย่าจากเขาอิ่งโจปล้นของดีๆจากอาจารย์ปู่ของข้าไปให้เขาไม่น้อยเลยเรื่องการป้องกันตัวเองคงไม่ต้องห่วงแล้วสินะท่านนี้คือศิษย์พี่หญิงซือจากเขาฟางจ้างเป็นศิษย์หลานของท่าน เห็นแบบนี้ก็อย่าได้ประเมินนางต่ำเกินไปเชียวศิษย์พี่หญิงเก่งกาจพอตัวเลยบรรดาศิษย์ทั้งสามภูเขาต่ำกว่าขอบเขตโอสถทองลงมานางนับว่าแข็งแกร่งที่สุดแล้วศิษย์พี่ชิงซู ศิษย์น้องหญิงอวินเซินเหตุใดเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่เล่า ข้าได้บรรลุเคล็ดวิชาลุ่งโลดล่วงเลยขั้นที่3ได้แล้ว ยอดไปเลย ช้าก่อน หากจำไม่ผิดขอบเขตการสร้างรากฐานสามารถบรรลุเคล็ดวิชานั้นได้สูงสุดก็คือขั้นที่3ไม่ใช่หรือ อาจารย์ย่าบอกว่าต่อให้ศิษย์พี่ชายหญิงจะได้รับบาดเจ็บร่างกายแหลกกระจุย แขนขาขาดกระจายอย่างไรก็ได้ตามใจเลย ต่อให้ถูกฟันเป็น10-20 ชิ้นก็ไม่มีปัญหา ขอเพียงแค่วิญญาณไม่แหลกสลาย อวีเซินจะรักษาพวกท่านให้หายดีเอง ท่านนี้คงจะเป็นอาจารย์อาน้อยสวีเฉินสินะ ศิษย์หลานนามอวินเซินจากเขาอิวโจคารวะท่านอาจารย์อาน้อย อาจารย์ย่ามอบหมายให้ข้ามาพร้อมกับ ท่านปู่เทียนตงตื่นได้แล้วถึงเวลาตื่นแล้วเจ้าค่ะ อาจารย์ย่าบอกว่าอาจารย์อาน้อยเพิ่งอยู่ขอบเขตกันลมปาน หากใช้อาวุธวิเศษช่วยเหยียบอากาศทะยานลม ก็เกรงว่าพลังปานจะไม่เพียงพอ ก็เลยให้ท่านปู่เทียนตงมาช่วยเรื่องในการเดินทางเจ้าค่ะ ท่านนี้คือนกฮูกทองคำที่อายุมากที่สุดในเขาอิ่งโจไม่ใช่หรือ รบกวนผู้อาวุโสเช่นนี้มันจะดีหรือ ข้าต้องขอขอบคุณเจ้ามากศิษย์หลานอวินเซิน นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ข้าได้เห็นนกฮูกทองคำในตำราสัตว์วิเศษแห่งขุนเขาและทะเลกล่าวไว้ว่าพวกเขาคือผู้สืบทอดสายเลือดจากปักษาทองคำโบราณแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ ใครๆก็ว่าอาจารย์อาน้อยมีนิสัยชอบการศึกษาตำรา ดูท่าจะเป็นความจริงเสียด้วย เน่สหายน้อย ข้าถามจริงๆนะ เจ้ารู้ใช่หรือไม่ว่าพวกเรากำลังจะไปที่ใด ข้ารู้ ทิศตะวันออกของทะเลบูรพา ไม่รู้ว่าห่างออกไปกี่ล้านลี้ มีหุบเหวอันใหญ่ไร้ก้นบึ้งที่ถูกเรียกว่ากุยสวี มันคือจุดสิ้นสุดของมหาสมุทร เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยสมบัติวิเศษแห่งฟ้าดิน รวมไปถึงสัตว์พิสดารและปีศาจร้ายนับไม่ถ้วน มีทั้งโชควาสนาอันยิ่งใหญ่ และภัยอันตรายอยู่ในที่เดียวกัน ข้าได้เตรียมการมาเป็นอย่างดีแล้ว เอาเถอะ เช่นนั้นเจ้าก็รีบปลุกนกฮูกทองนั่นขึ้นมาดีกว่า ศิษย์พี่หญิงช้าก่อน ไปกันเถอะ อาจารย์อาน้อยท่านเป็นเช่นไรบ้าง เจ้ารู้สึกอย่างไร ครั้งแรกที่เริ่มออกจากภูเขา ท่านก็มาถึงจุดสิ้นสุดของโลกเลยทีเดียว คุณชายสาม ทาสเงามาช้าเกินไป ขอให้ทาสเงาถ่วงเวลาศัตรูเอง ขอคุณชายสามรีบจากไปโดยเร็ว พี่รองของข้าได้ตำแหน่งประมุขตระกูลแล้วงั้นหรือ เจ้าค่ะ ขอเพียงนายท่านปราบปรามความขัดแย้งภายในของตระกูลให้สงบลงได้ ก็สามารถรับนายน้อยกลับบ้านได้ทุกเมื่อ ยามนี้ขอให้นายน้อยอดทนรอไปก่อนสักระยะ ทาสเงา จงปลดปล่อยพันธนาการบนร่างนะ ทาสเงา จงปลดปล่อยพันธนาการบนร่างนางซะ แต่ว่านางจะไม่หนีเหรอ ต่อให้เจ้าผลักไสนางไป นางก็ไม่หนีไปไหนหรอก นางจะไม่หนีจนกว่าจะสังหารข้าได้เสียก่อน เอ๊ะ สามภูเขาสั่นคลอน ห้าขุนเขาพลิกคว่ำ ตาประทับลากพระสุธา มังกรกระบี่ ศิษย์พี่ชุนจวิน หากท่านยังหนักมือเช่นนี้ ต่อไปเราจะไม่เหลืออะไรให้เก็บเกี่ยวแล้วนะ โชคอย่างดีที่แกนลมปราณของหมูป่าตัวนี้ไม่เสียหายอะไร มันเต็มเปี่ยมไปด้วยปราณธาตุไฟ เหมาะเอามาหมักเหล้าให้ศิษย์พี่หญิงซื้อได้เป็นยาบำรุงร่างกายได้พอดี เจ้าเด็กนี่ใช้สัตว์ร้ายลับฝีมือกระบี่ของตนเองจนพอใจ แล้วทิ้งแต่กองขยะไว้ให้พวกเราอย่างนั้นหรือ อาจารย์อาน้อยไม่บาดเจ็บอะไรใช่หรือไม่ ไม่บาดเจ็บเลย ไม่คิดเลยว่าข่ายปานซ่อนลมปานจะเอามาใช้เช่นนี้ก็ได้เช่นกัน ปีศาจบนเกาะนี้ต่างก็หวาดกลัวพวกเจ้าจนหัวหดแล้ว หากไม่ซ่อนศิษย์หลานหญิงซือไว้ในข่ายปานนี้ พวกมันคงจะไม่ยอมออกมาเป็นแน่ ถึงจะพูดแบบนั้นแต่การใช้ขอบเขตการลมปานเช่นท่านเป็นเหยื่อล่อสัตว์อสูรขอบเขตการสร้างรากฐาน มันก็เป็นเรื่องที่เสี่ยงเกินไปอยู่ดี พวกเรายังมีเวลาอีก5 ปีในการสำรวจกุยสวี ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนถึงเพียงนั้น ย่อมปลอดภัยกว่า เจ้านี่คือสัตว์อสูรที่ขอบเขตสูงสุดในเกาะนี้แล้วไม่ใช่หรือ ก็จริงนะ พวกเราสามารถสำรวจลึกเข้าไปได้แล้ว พวกเจ้าไปเถอะ ข้าจะลังอยู่ที่นี่ต่อ เอ๊ะ อาจารย์อาน้อย ระวัง ระวัง อาจารย์อาน้อยท่านเป็นอะไรหรือไม่ นี่เจ้าเสียสติไปแล้วอย่างนั้นหรือถึงได้เอาจักรวาลชายแขนเสื้อมาใช้แบบนี้ใช้คาถาเคลื่อนย้ายสัตว์อสูรที่มีระดับสูงกว่าตนเองหนึ่งขอบเขตเช่นนี้หากมีอะไรผิดพลาดขึ้นมาแล้วก็ปล่อยให้มันกลืนเจ้าเข้าไปยังเป็นการตายที่สบายเสียกว่า เสื้อคลุมวิเศษที่อาจารย์อามอบให้ตัวนี้มีพื้นที่กับเก็บสิ่งของอยู่ภายในผลสะท้อนส่วนใหญ่จากเคล็ดวิชามิติเมื่อคู่ถูกเสื้อคลุมนี้รับเอาไว้หมดแล้วผลกระทบเล็กน้อยที่เหลือนั้นร่างกายของข้ายังพอรับไหว ภูเขาเพิงไหลของพวกเจ้านี่มันยังไงกันแน่ถึงได้สอนเคล็ดวิชาสายมิติให้แก่เด็กตัวเล็กๆเช่นนี้คิดว่าเล่นขายของอยู่หรืออย่างไรเคล็ดวิชากฎฟ้าบัญญัติดินของภูเขาฟางจ้างก็ถูกปล่อยให้ศึกษาตามใจชอบเช่นกันไม่ใช่หรอกหรือแล้วท่านเคยเห็นเด็กคนไหนทำสำเร็จเคล็ดวิชานั้นบ้างหรือไม่เล่า วางใจเถอะอาจารย์อาน้อยปลอดภัยดีแล้วก็เมื่อคู่นี้ข้าได้ใช้วิชาสอดส่องไร้เสียงตรวจสอบทั่วทั้งเกาะแล้วหนอนไฟใต้พิภพตัวนี้เป็นสัตว์อสูรตัวสุดท้ายแล้วจริงๆอาจารย์อาน้อยเมื่อคู่นี้ท่านกำลังจะบอกว่าอะไรนะ พวกเจ้ามุ่งหน้าไปทางตะวันออกหรือเข้าไปในกุยสวีกันต่อเถอะข้าจะปิดด่านทะลวงขั้นปานอยู่ที่นี่ต่อ ไม่มีทางจะทำเช่นนั้นได้อย่างไร ตบะของข้ายังต่ำเกินไปแทนที่จะตามไปเป็นตัวถ่วงของพวกเจ้าไม่สู้ให้ข้าปิดด่านบำเพ็ญและฝึกฝนเคล็ดวิชาอยู่ที่นี่จะดีกว่าไม่แน่อาจจะทะลวงไปถึงขอบเขตสร้างรากฐานก็ได้ข้าได้ประโยชน์จากการลงเขาครั้งนี้มากแล้วไม่ว่าจะบรรลุขอบเขตสร้างรากฐานหรือไม่ข้าจะกลับสู่เพิงไหลตามเวลาที่กำหนดไว้เองพวกเจ้าไม่ต้องกังวลไปหรอกยิ่งไปกว่านั้นศิษย์หลานซือบรรลุขอบเขตสร้างรากฐานขั้นสมบูรณ์แล้วห่างจากขั้นขอบเขตโอสถทองเพียงแค่เส้นบางๆเท่านั้นเจ้าคงตั้งใจใช้การต่อสู้ระหว่างการเดินทางครั้งนี้หล่อหลอมเรือนกายและแสวงหาโอสถทะลวงขอบเขตใช่หรือไม่ศิษย์หลานชิงซูและศิษย์หลานชุนจวินก็เป็นขอบเขตสร้างรากฐานขั้นสูงเช่นกันหากมาเสียเวลากับข้าในเขตรอบนอกของกุยสวีเช่นนี้ต่อไปคงถ่วงรั้งผลการเก็บเกี่ยวที่พวกเจ้าสมควรได้รับแน่แม้ว่าการปกป้องช่วยเหลือศิษย์ร่วมสำนักเป็นเรื่องที่สมควรแต่ผู้ฝึกตนควรยืนหยัดแบกรับฟ้าดินด้วยความสามารถของตนเองหากเอาแต่รับการปกป้องจากพวกเจ้าเช่นนี้จิตแห่งเต๋าของข้าคงต้องด่างพร้อยเข้าสักวันแน่ นี่พวกเราจะปล่อยอาจารย์อาน้อยไว้ที่นี่เพียงลำพังจริงๆหรือ ไม่ได้แล้วข้าจะกลับไปกลับมา ข้าพูดตรงๆนะเจ้าประเมินอาจารย์อาน้อยสวีเฉินของพวกเจ้าต่ำเกินไปหรือ ให้อภัยข้าด้วยทุกคน ท่านปู่เทียนตงไปกันเถอะ ต้องลำบากท่านแล้ว มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกเรื่อยๆ ผ่านมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไปสู่ทวีปจิ๋วโจ ไม่ไปหรอก เอ๋ มันไกลเกินไป ระหว่างทางจะเจอกับอสูรทะเลและสัตว์ประหลาดมากมายเท่าใดก็ไม่รู้ ต่อให้ข้ามีแรงที่จะบินไปถึง ก็ไม่มีชีวิตรอดไปถึงหรอก เอ๋นี่ท่านพูดได้ด้วยหรือ ดูถูกกันเกินไปแล้ว แม้เผ่านกฮูกทองคำของพวกเราจะจำแลงกายเป็นมนุษย์ไม่ได้ แต่สติปัญญาของพวกเราเปิดออกเร็วกว่าสัตว์อสูรวิญญาณส่วนใหญ่มากเลย ขออภัยด้วยขออภัยด้วยขอรับ สวีเฉินยังเยาว์และไม่รู้ความ ขอท่านปู่เทียนตงอย่าได้ถือสาผู้เยาว์เลยขอรับ สวีเฉินมีเรื่องสำคัญมากต้องไปทำที่ทวีปจิวโจ ขอร้องให้ท่านปู่เทียนตงช่วยเหลือเรื่องการเดินทางในครั้งนี้ด้วยขอรับ อีก5 ปีประตูนำส่งของเพิงไหลก็จะเปิดอีกครั้งแล้ว เหตุใดเจ้าต้องรีบไปจากกุยสวีล่องนภาข้ามมหาสมุทรไวถึงเพียงนี้ล่ะ ข้าไม่อาจหลังรอนานถึงเพียงนั้นได้ขอรับ อาจารย์ของเจ้าเป็นถึงผู้ยิ่งใหญ่ขึ้นก้าวสู่เทพเซียน หรือขอบเขตละสังขาร และผู้อาวุโสแต่ละคนของเจ้าล้วนทรงพลังจนสถานฟ้าสะเทือนดินได้ ขอเพียงเจ้าไปร้องขอให้ใครสักคนช่วยเหลือ ย่อมปลอดภัยกว่าบินข้ามไปเองไม่ใช่หรอกหรือ นี่เป็นเรื่องส่วนตัวของข้า ข้าเคยสาบานเอาไว้แล้ว ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นเช่นใด ข้าจะไม่มีวันนำปัญหาใดๆสู่เพิงไหลเด็ดขาด ท่านปู่เทียนตงท่านจะ เจ้าอย่าบอกนะว่าเจ้าไม่รู้นะ ข้าก็ไม่รู้จริงๆนี่นะ ไหนเจ้าบอกว่าเจ้าเฝ้ามองการเติบโตของเขามาแต่ยังเล็กยังไงเล่า ศิษย์พี่หญิงช่วยมีเหตุผลหน่อยได้หรือไม่ ศิษย์พี่หญิงหากท่านจุดไฟขึ้นมาอีกแล้วก็ข้าจะควบคุมมันต่อไปไม่ไหวแล้วนะ พวกเจ้า อาจารย์อาน้อยอย่าได้เข้าใจผิดไปนะ พวกเราไม่ได้แอบฟังจริงๆนะ พวกเราพักฟื้นฟูลมปราณเพียงเท่านั้น ส่วนตะข่ายล่องหนนี่เป็นผลข้างเคียงของวิชาสอดส่องไร้เสียงของศิษย์น้องหญิงเรื่องบังเอิญนะ เพียงเป็นเรื่องบังเอิญจริงๆนะ เฮ้อจะกบเกลื่อนให้เสียเวลาไปทำไม ไปกันเถอะ พวกเจ้าจะไปที่ใด ก็ข้ามผ่านห้วงทะเลนี้ไปอย่างไรเล่า แต่ว่า อย่าได้เข้าใจผิดไป พวกเราไม่ได้สนใจธุระใดของเจ้าหรอก จะที่ไหนก็เป็นการฝึกประสบการณ์เหมือนกัน เทียบกับการสำรวจรอบนอกของกุยสวีที่สำรวจได้เป็นครั้งคราวแล้ว การข้ามมหาสมุทรอันกว้างใหญ่น่าสนใจกว่ากันเยอะ ว่าอย่างไรล่ะ เจ้าจะไปด้วยหรือไม่ อาจารย์อาน้อย